เป็นอันว่ามติเป็นเอกฉันท์นะครับสำหรับการต่อสัญญาให้คุณโพคินดำรงตำแหน่งผู้จัดการทั่วไปของโรงแรมต่อไปยินดีด้วยนะครับ <laughs>
ขอบพระคุณทุกท่านมากครับสำหรับความไว้วางใจ ผมให้คำมั่นสัญญานะครับว่าเราจะร่วมกันพัฒนา Top Hotel Bangkok ให้ยิ่งใหญ่ไปไม่แพ้กว่าเครือเดียวกันในต่างประเทศ แต่ว่า ฝีมือของผมคนเดียวคงจะก้าวไม่ทันโลกหรอกครับเราต้องการมันสมองของคนรุ่นใหม่ ผมจึงอยากเสนอคุณกรให้เป็นผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปครับ
ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาต ลงมติอีกหนึ่งครั้งนะครับใครเห็นด้วยรบกวนยกมือหน่อยครับ มติเป็นเอกฉันท์อีกแล้วนะครับเป็นอันว่า
แต่ผมไม่พร้อมรับตำแหน่งนี้ครับ
นี่แกเป็นบ้าอะไรนิก ให้งานตำแหน่งล่างๆให้แกก็ไม่อยากทำพอโพคินนำเสนองานบริหารให้อีกแกก็ไม่เอาอีก
ก็ผมทำงานเลี้ยงเสียหายผมก็ควรแสดงความรับผิดชอบ
เราจัดการแก้ไขเรื่องนั้นไปแล้วเลิกกังวลและกลับมาช่วยงานพวกเราดีกว่า
ไม่ ผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะไม่ทำงานโรงแรมอีก ผมจะสร้างอะไรขึ้นมาด้วยมือของตัวเอง เพื่อจะพิสูจน์ให้คุณพ่อกับอาคินเห็นว่าผมเนี่ยเป็นผู้ใหญ่มากพอจะได้ไม่มีใครเอาความล้มเหลวเก่าๆเนี่ยมาทับถมผมได้อีก
มันไม่จำเป็นเลยนิก
จำเป็นสิครับผมต้องการความนับถือจากทุกคน
แล้วแกจะไปทำอะไร
ผมจะไปหุ้นธุรกิจกับคุณกิตติ
ลงทุนอะไรอะป้า
ฉันจะไปรู้ได้ไงล่ะ แกไปขายฝันอะไรคุณนิกเอาไว้ล่ะ
ไม่ได้ขายฝันอะไรเลย ฉันก็แค่ซื้อใจตามที่ป้าบอกแค่นั้นเองอะ แล้วก็แค่พาไปนู่นไปนี่ ตีสนิทไปแค่นั้นอะ
ไม่รู้ล่ะ ตอนนี้คุณนิกไม่ยอมมาทำงานที่โรงแรมเพราะจะไปลงทุนอะไรกับแกนั่นแหละ แกต้องรับผิดชอบเรื่องนี้นะกิตติ ที่ฉันร่วมมือกับแก เพราะแกบอกว่าแกมีวิธีจะตักตวงผลประโยชน์ของโรงแรมนี้ แต่ถ้าคุณนิก ไม่ยอมเป็นผู้บริหารแล้วก็ แผนของเราได้จบเห่แน่